ปิดตำนานขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำขนมของเด็กยุค เก้าสิบ เตรียมโบกมือลาสิ้นปีนี้ค่ะหลายๆคนได้ยินเรื่องนี้ก็คงจะใจหายไปตามๆกันนะคะเมื่อเพจผู้บริโภคค่ะออกมาโพสต์ภาพขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำพร้อมกับบอกว่าโบกมือลาสิ้นปีนี้ปิดตำนาน หกสิบเจ็ด ปีขนมแมวดำขนมในตำนานของเด็กยุค เก้าสิบ ซึ่งขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำเนี่ยเป็นหมากฝรั่งที่ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานลูกกวาดเทสตี้ผลิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และที่บอกว่าเป็นขนมยอดฮิตของเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยก็เพราะว่ามันมีลักษณะเป็นทรงกระบอกคล้ายกับบุหรี่แถมยังใส่กล่องสี่เหลี่ยมคล้ายกับซองบุหรี่ด้วยจึงทำให้เด็กๆในยุคนั้นเนี่ยเอามาเล่นแล้วก็สวมบทบาทต่างๆกันนั่นเองค่ะ ส่วนรสชาติของขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำเนี่ยก็จะหอมเย็นจากกลิ่นมิ้นท์แล้วก็นมนั่นเองค่ะ เชื่อว่าตอนนี้เด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยคงจะคิดถึงวัยเด็กที่มีความทรงจำมากมายกับขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำและต้องรีบหาซื้อตุนเอาไว้หรือไม่ก็ซื้อเก็บสะสมกันไว้แล้วล่ะค่ะ